สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาในช่องกันแล้วตอนนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนสักครู่หนึ่งนะ แล้วก็เข้ามาแล้วก็เคาะหน้าจอ 2 ทีนะครับผมกดเคาะหัวใจให้ผมนิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WhiteLab นั่นเอง ผลิตภัณฑ์ฟอกฟันขาวนะครับ บางท่านเองได้ยินคำว่าฟอกฟันขาวแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งเปิดหนีไปไหน มันก็คงจะเหมือนกับผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นๆกันแหละใช่ไหมเราเจอใน TikTok กันเยอะ เราเจอในร้านค้าในเรียวในทุกที่แหละ ส่วนใหญ่เขาก็ไลฟ์ขายกันเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ฟอกฟันขาว ซึ่งทีเนี้ยทำไมคุณต้องมาดู WhiteLab WhiteLab ครับก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าเขามี 3 สิ่งที่โดดเด่นมากๆ และที่อื่นไม่มีนี่คือจุดเด่นหลักๆ เดี๋ยวพอบอกจุดเด่นเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูตัวผลิตภัณฑ์กันดีกว่า มาพูดถึงจุดเด่นกันก่อนครับ จุดเด่น 3 ข้อหลักๆ เลยนะครับของ WhiteLab เลยนั่นก็คือข้อ 1 ถ้าไม่ได้ผลใน 1 เดือน ยินดีคืนเงิน ผมไม่ได้คืนนะ ทาง WhiteLab คืน <laughs> อย่ามาเก็บตังค์กับผม แต่ว่า WhiteLab นี่คือรับประกันเป็น policy ของทางบริษัทเลยว่าถ้า 1 เดือนไม่ได้ผลทางร้านค้ายินดีคืนเงินให้ นี่คือข้อที่ 1 ครับผม ข้อที่ 2 ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ คนไทยใจร้อนส่วนใหญ่ชอบไปคลินิกกันถูกไหมไปถึงปุ๊บขาวปั๊บอันนี้มันเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้วไปปุ๊บขาวปั๊บเขาฟอกให้เลยเรียบร้อย เพราะว่าเขาใช้ อันนี้เป็นสารนะเป็นข้อมูลนิดนึงแล้วเขาใช้สาร HP แรงๆเลยอยู่ประมาณ 40% ซึ่งเป็นสารที่ใช้ใน การแพทย์ทางคลินิกเท่านั้น แต่ของเราไม่ใช่ครับของเราเนี่ยจะใช้เป็นตัว CP 35% คุณสามารถฟอกที่บ้านได้นะซึ่งเวลาเขาใช้สาร HP แรงๆเนี่ยทีนี้มันจะมีข้อเสียคือหน้าฟันครับมันจะบาง เกิดอาการให้ทำให้เสียวฟันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะถ้าคุณฟันขาวแล้วคุณทานน้ำเย็นไม่ได้ คุณทานไอศครีมไม่ได้ คุณยังต้องทนเสียวฟันก็พอเข้าใจได้อยู่นะ อยากสวยอยากหล่อต้องทนแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณสวยหล่อด้วย แล้วก็คุณสามารถทานอะไรก็ได้โดยที่คุณไม่ต้องทนนะ และข้อ 3 ครับผมจุดที่แตกต่างกันเลยก็คือ ไม่ต้องงดชางดกาแฟนะส่วนใหญ่ถ้าคุณไปคลินิกไปฟอกฟันตามคลินิกนะแน่นอนอยู่แล้วเขาให้งดชางดกาแฟเพราะอะไรผมเป็นบาริสต้าอยู่ด้วยนะเวลาผมไม่ชอบเลยที่เวลาไปทำงานแล้วเขาให้ใส่เสื้อสีขาว มันมีอยู่แล้วครับที่เวลากาแฟมันกระเด็นใส่ คิดดูนะว่าแค่กาแฟกระเด็นใส่เสื้อซักแทบจะไม่ออกใช้คำว่าแทบจะไม่ออกเลยนะ บางตัวไม่ออกผมเคยโดนมาแล้วนะสำหรับเสื้อขาวเดี๋ยวว่างๆจะเอามาโชว์กันนะแต่ถ้าเป็นของ WhiteLab ไม่ต้องงดครับ คุณสามารถทานได้เลยอยากทานชาทานไป ทานกาแฟทานไป ทานอาหารที่มีสีสันสดใสทั้งหมด คุณทานได้หมด คราบพวกนี้มันแรงก็จริงแต่ของเราไม่ต้องงดดีไหมครับ ผมมองว่าตรงนี้ก็เป็น 3 ข้อหลักๆนะของ WhiteLab ที่ ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยแหละ แล้วก็น่าจะโดดเด่นกว่าแบรนด์อื่นๆ จากที่คุณเคยเจอมาอย่างแน่นอนครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูนี่กันดีกว่าตัวสินค้า พอดีผมไม่มีตัวสินค้าตัวจริงมาให้ดูนะ แต่จะอธิบายดีกว่า ส่วนใหญ่รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแบรนด์อื่นทั่วไป โดยที่จะเป็นกล่องเล็ก ๆ แบบนี้ แล้วก็จะเป็นตัวยางให้คุณนึกภาพดูว่ามันเป็นตัวยางอย่างนี้ เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าของเราค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าในหลาย ๆ ด้าน เดี๋ยวจะมีด้านไหนมั่งเดี๋ยวค่อยๆบอกกันไปนะ บอกถึงวิธีใช้ก่อน วิธีใช้เนี่ยมาถึงปุ๊บ ให้คุณเอาทิชชู่ซับหน้าฟันให้แห้งก่อนแล้วให้คุณใช้ปากกาที่เป็นตัวเจลปากกาเนี่ยวิธีใช้คือให้คุณหมุนด้านล่าง ด้านบนจะเป็นลูกกลิ้งนะให้คุณทาฟันเลยทางด้านเดินและด้านล่าง <laughs> ทางด้านบนและด้านล่างเผื่อใครฟังไม่ชัดนะทาทางด้านบนและด้านล่างไปครับ หลังจากนั้นเราเปิดเครื่อง วิธีการเปิดเครื่องที่ถูกต้องคือเอานิ้วสัมผัสเบาๆ 2 วินาทีไม่ต้องกดแรงนะครับ แค่เบาๆ 2 วินาที หลังจากนั้นไฟจะโชว์ขึ้นมาไฟตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยที่ใครๆหลายคนอยากเห็น ถ้าฉะนั้นผมจะโชว์ไฟอันนี้สักประมาณ 10 นาที <laughs> ล้อเล่น เดี๋ยวคนหนีไปไม่หมดอ่ะหลังจากเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณกัดเอาไว้เบาๆ ในตัวนี้มันจะมีตัวล็อกฟันอยู่แล้วนะ นี่คืออีกหนึ่งข้อดีคุณไม่ต้องนั่งกัดแรงเลย ให้คุณงับเอาไว้เฉยๆเขาจะล็อกฟันอยู่แล้ว อยู่ที่ประมาณ 15-17 นาที แล้วไฟจะตัดเอง แค่นี้พอเอาออกมาบ้วนจบ แค่นี้เลยง่ายๆ แล้วถามว่ามันต่างกันยังไง จุดเด่นครับคือหลังจากนั้นแล้วคุณไม่ต้องถอดชิ้นนี้มาล้าง หลายๆ คนต้องถอดยางใช่ไหมเราใส่ไฟมาแล้วเราต้องถอดยางออกมาล้าง แต่ของเราของ WhiteLab มันซีลมาให้มาเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเลยกันน้ำทั้งหมดคุณสามารถนำไปล้างได้เลยนะ ยังไม่จบครับ ตัวยางเนี่ย คุณไปสังเกตดูได้เลยนะว่าของหลาย ๆ แบรนด์เลยส่วนใหญ่อาจจะมีความแข็งยางเขาจะแข็งไม่เหมือนยางของตัว WhiteLab เนี่ยที่เขาจะมีการยืดหดได้ดีนะซึ่งมันมีผลยังไงครับ มันมีผลดีมีผลต่อฟันเรานี่แหละ ถ้ายางที่มันแข็งเกินไปจะทำให้ฟันของคุณเสียรูป อันนี้บอกเลยนะ และข้อที่ 3 ครับ เราไม่ใช้ถ่าน แล้วใช้อะไรอ่ะ ชาร์จครับ และไม่ได้ชาร์จธรรมดาด้วยนะ เป็นแม่เหล็กชาร์จด้วยหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเจอปัญหาที่ว่าโอ้ต้องมานั่งเปลี่ยนถ่านบ้างโอ้ก้อนเล็กบ้าง เล็กขนาดไหนเล็กแล้วมันมีเล็กอีกแบนเป็นแบบกระดุมโอ้หลายอย่างต้องมานั่งขันน็อตขันน็อตไปขันน็อตมาเกลียวหวานเอาน็อตหายอีกโอ้ปัญหาเยอะจบ อันนี้เสียบแปะชาร์จจบเลยนะและมีอีกหนึ่งอย่างครับที่หลังจากที่คุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะต้องใช้ตัวเขาเรียกว่า whitening corrector ไอตัว whitening corrector เนี่ยตัวเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วชุดฟอกฟันขาว เขาจะทำให้ฟันเนี่ยขาวนะแต่ว่าบางทีเขาอาจจะขึ้นมาได้ถึงประมาณสักเฉด4เฉด5นะแต่ว่า อาจจะไม่ได้ขาวเสมอกัน ถ้าคุณอยากจะให้ขาวเสมอกัน เราต้องใช้ตัวนี้ตัว whitening corrector ตัวนี้ก็วิธีใช้ง่ายๆเลยก็ เอาใส่ตรงแปรงสีฟันแล้วก็แปรง2นาที ครบ 2 นาทีปุ๊บบ้วนออกจบแค่นั้น แล้วมันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันตรงที่แบรนด์นี้ WhiteLab เราแถมให้ฟรี อยู่ในชุดกันเลยแบบครบจบไปเลย ถ้าเป็นของอเมริกานี่รู้สึกจะอยู่ที่ 25 ดอลก็เกือบเกือบพัน อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ1,000 บาท ถือว่า <laughs> ก็เกือบเกือบพันก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะ แต่ว่าอันนี้คือจบเลยนะ ก็แถมให้ไปเลยดีกว่าในเซตเดียวโดยที่ตัวเจลตัวเครื่องมือทั้งหมดเป็นมาตรฐานจากอเมริกาทั้งหมดนะคุณไว้ใจได้ดี ถามว่าใช้แล้วกี่วันเห็นผลอยู่ที่ 7 ถึง 14 วัน แต่ถ้าอย่างที่บอกครับ 30 วันไม่เห็นผลคืนเงินทันที อยากใจร้อนวันนี้ขาวเลยได้ครับ คุณไปฟอกตามคลินิกได้ไม่มีปัญหา แต่อย่างที่บอกนะว่าบางทีแล้วหน้าฟันอาจจะบางลง คุณต้องแลกกันมานะ กับการที่หน้าฟันของคุณจะต้องหายไปบ้าง อันนี้เป็นเรื่องปกติเขาฟอกฟันนะเนอะใช่ไหมหรือว่าบางคนเองก็ต้องอดทานชาอดทานกาแฟอันนี้ แหมถ้าจะหล่อจะสวยจริงๆอย่างที่บอกครับ ก็ให้มันได้ไปหมดเลย หล่อสวยด้วยได้ทานของที่ถูกใจกันได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอาตัวจริงเนี่ยมาโชว์อีกสักทีหนึ่งดีกว่านะ ก็ขอความกรุณาด้วยละกันจากทาง WhiteLab นะครับผมถ้าสิ่งใดที่ทำผม <laughs> ต้องบอกว่าถ้าสิ่งใดที่ผมนำผิดพลาดไปนะครับ พูดผิดข้อไหนไปขออภัยด้วยนะครับ ผมขอโอกาสลองร่วมงานกันสักหนึ่งครั้งละกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ